ติม เจ้าแขนออกครับ ดูดูดูเขาขยับตามมา
See what comes my way, and I'm always lost.
ไอติมเจ็บติม ไอติมอุ้ยไอติมอุ้ย หนวดกันหนวดดีๆนะ ดูมันทำดูมันทำ ดูครับดู ดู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 แกล้งพ่อ ติมมันแกล้งพ่อ มือออกไม่ได้ มือออกไม่ได้ ติมมันแกล้งพ่อ ไอ้ไข่ติมมันแกล้งพ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะนะ นะแกล้งพ่อไอ้ไข่ติมมันแกล้งพ่อ ดูมือเขา ดูมือเขา อุ้ยไอ้ติมโอ้ย โอ้ย ดูดูครับเพื่อนๆดูไอ้ติมโอ้ย ติมมันแกล้งพ่อ ฮะ ติม ติมเจ็บลูก ดูครับดูติมครับดูติมทำ ดู มันจะเอาแขนออกออกไม่ได้อยู่เนี่ย ก็เล็บกดไว้ไม่ออก ดู ดูทำ ฮะฮะ ไอ้จิมโอ้ อุ้ยดูดิ ดูดิ ดูครับเพื่อนๆ เต็มเอามือออก มันเจ็บ เต็ม เจ้าแขนออกครับ ดูดูดูเขาขยับตามมา ก็ไม่ให้โอออก เต็ม ขยับแขนปุ๊บ ดูมันทำพอดูครับ ดูเป็นจ้ำเป็นจ้ำเลยเนี่ย มันทำพอทำไรเดี๋ยวฮะ ทำพอทำไร มันเคี้ยวมันเคี้ยวได้แหละลูกฮะลูกแมวมันมันเคี้ยวพอพอก็มันเคี้ยวมันนี่ ดูมันทำผมครับ ดีดู เขากอดแขนไว้แน่นจึ๊กก็ไม่ให้ขยับ ดูเขาทำอ่ะ ใครที่มันทำอ่ะ สุดยอดเลย อืม ไข่ติมมันทำพ่อ <laughs> มันกวนพ่อ <laughs> มันกวนโอ้ย เออกวนโอ้ยกวนโอ้ย กวนโอ้ยครับกวนโอ้ยขอบคุณเพื่อนนะครับติดตามรับชมช่องแมวยิ้ม channel นะครับผมสวัสดีครับ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ กวนเอ้ยพ่อ
See what comes my way, and I'm always lost.